สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวตัว iPhone 6s Plus นะคะ ตัวท็อปของทางร้านนะคะ ตัว 8 คอนะคะ ก็จะรีวิวสเปคให้ดู แต่ว่าจะลองเปรียบเทียบให้ดูก่อนว่าตัวท็อปกับรองท็อปที่ขายนะคะทำไมบางคนถามว่าทำไมราคาต่างกันเยอะ ตัวท็อปเนี่ย ขายอยู่ 5,290 บาท 8 คอนะคะ ตัวรองท็อป 2 คอขายอยู่ 3,590 บาท ก็ถือว่าถูกมากๆ ถ้าเทียบกับที่อื่นนะคะสำหรับแม่ค้าขายนะ ก็จะลองให้ดูก่อน ก็คือมัน 8 คอกับ 2 คอเนอะมันก็ห่างกันเยอะ จะลองให้ดูว่าสีหน้าจอนะคะอันนี้ตัวท็อปนะคะ สีขาวนี่คือตัวท็อปนะคะ ส่วนสีดำก็คือตัวรองท็อป จะเห็นว่าสีหน้าจอตัวท็อปเนี่ยจะเนียนกว่าเยอะนะคะ สีมันจะละมุนกว่านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีมันจะเนียน มันจะเหมือนกว่านะคะ สีสวยหน้าจอจะใสกว่านะคะ นี่นะคะ เทียบให้ดูเนาะ นี่นะคะ โอ้ มันโดน ก็จะให้ดูว่ามันใสกว่านั่นเอง แต่ว่าวัสดุอะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกัน ยกเว้นกล้อง ความใสหน้าจอนะคะ ก็จะโอเคกว่า นี่รองท็อปสีมันจะจางกว่านิดนึง ตัวท็อปสีจะเข้มสวยนะคะ ทำไมถึงแพง ก็กล้อง มองกลางคืนมันก็ไม่ค่อยเห็นนะ กล้องก็จะชัดกว่านะคะ ถ้าตัวรองท็อป กล้องจะมัวกว่านิดนึง แต่ว่าก็โอเคนะคะสำหรับราคา เอาเป็นว่าตัวรองท็อปเนี่ยเรารีวิวกันไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสำหรับตัวท็อปว่าเมนู ไม่ใช่เมนูเนาะ สเปคเป็นยังไงนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ แต่ละอันโมเดล iPhone นะคะ แบรนด์ iPhone โมเดล MG 4822 Android 4.4.2 นะคะ โมเดล MTK 6592 นะคะ ก็คือถ้า 6582 ก็จะเป็น 4 คอนะคะ กล้องหลัง 16 ล้านนะคะ มีแรม 2 จิกนะคะ System Store ก็คือความจำภายใน2 จิกนะคะเหมือนกัน CPU 6592 32 บิต 8 คอนะคะ ก็จะให้ดู แป๊บหนึ่ง ลืมบอก แรม2 จิก System Store คือความจำเครื่อง2 จิก ส่วนความจำภายในที่ทางโรงงานใส่มาแล้ว 64 จิก แต่ว่าไม่แน่ใจ 64 จิกเต็มไหม แต่คิดว่า 16 จิกขึ้นนะคะ โอเค กล้องหน้าและกล้องหลัง 16 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านนะคะ โอเค มากๆเลยสำหรับสเปคเนาะ หน้าจอก็ใส นะคะ การเข้าแอปในการโหลด อันนี้จะเข้าแบบ Play Store แบบ Play Store นะคะ จะเข้าแบบ App Store ไม่ได้ ก็คือ Play Store ก็ได้อยู่นะคะ เร็วด้วย โหลดเร็วนะคะ เข้าไปโหลดได้เหมือนของ Samsung นะคะ ก็ถือว่าดีงามมากสำหรับราคานี้นะ ปกติเมื่อก่อนไหมคะ จะเปิดราคาแบบ8คอแพงมาก แต่ตอนนี้คือ ก็ลงให้แล้วเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าแทบจะขายราคาส่งตั้งแต่เครื่องแรกอยู่แล้วนะคะ ก็ขอร้องว่าจะต่อกันเลยนะคะ ก็จะให้ดูว่า ธีมมันเป็นธีมยังไง อย่างนี้นะคะ ก็คือเมนูเนาะ ไม่ล็อก ให้ล็อก สามารถหมุนจอได้นะคะ หมุนตั้ง หรือว่าหมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนแท้นะคะ ทุกอย่างเลย ก็ ยังไงก็สอบถามมันเข้ามาได้ลืมให้ดูเนาะว่าภายนอกเป็นยังไงนะ ตัวท็อปกับรองท็อปภายนอกก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วัสดุแบบสแตนเลสนะคะ เหมือนแท้เลย น้ำหนักเท่าแท้นะจ๊ะ หน้าจอกว้าง 5.5 นิ้ว อันนี้ขอบเล็กนะคะ ขอบบาง ขอบข้างบางนะคะ ตัวท็อปสุด สวยงาม ซิมแบบนาโนซิมนะคะ ปุ่ม power ข้างหลัง มันจะมองไม่ค่อยชัดนะ แบบ ขาวขาวเงินนะคะ สวยอยู่นะคะ มีตัว S นะคะ อย่างนี้นะคะ S iPhone 6s Plus นะคะ ข้างๆก็จะเป็นขอบแบบสแตนเลสเงานะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเสียงนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกล้องหน้านะคะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ลำโพง แล้วก็ปุ่มโฮมนะคะ จะเป็นขอบ สีขาวนะคะ ก็ถือว่าดีงามมากๆสำหรับตัวนี้เนาะยังไงสอบถามกันเข้ามาได้แม่ค้ายินดีตอบนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ รุ่นนี้ขายไม่แพงด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ